เอามือนี่เป็นมือสันวันชอบมือประกอบวันดี สิได้กระทำล่าบาสีให้แก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คือนางสาววันดีศักดิ์ไซดา และกับมิสเตอร์แอนดรูเดวิดในมือนี้ตลอดถึงญาติพี่น้องทั้งสองกำสองฝ่ายได้ปลูกฝังตั้งแต่งให้ซุ่มเจ้าทั้งสองได้เป็นครูผัวตัวเมียผัวแก้วเมียทิพย์ผัวยิบเมียแสวผัวทอเมียพายให้กว้างให้ขวางให้สร้างลูกปุกขึ้นแขวขาดปลอดภัยสร้างเพียงตีนก็ให้ขึ้นเพียงหัวสร้างเพียงหัวก็ให้ขึ้นเพียงเก่าให้มันคงทะลงแขนบ่ให้ปะให้ห้างบ่ให้ห้างให้หมายบ่ให้ทายหลายผัวหลายเมีย ให้เจียรกาสถาพรวิราชบ่ให้บกเขินหาดบ่ให้ขาดเขินวังสัพพะกาลังยั่งเต็มดีอยู่คือเก่าคิงของเจ้าสัดส่วนพ่อดีพี่น้องไก่แลนมาหอดมาหอดแล้วได้อิ่มหนำสำราญเลี้ยงบริวารได้พ่อห้อยเลี้ยงไข่ขาได้พ่อพันธุ์คือจังปวกอยู่พื้นคุณดังเห็ดโพนคุณกันขึ้นคือเขาไกยราชอย่าได้บกขาดแห่งคือแก่งลีผีกินจะได้บกจกอย่าได้แห่งเรื่องเลื่อยบ่ขาดเขินตั้งแหกแต่นี่เมื่อหนาหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโลคานึกคิดสิ่งใดก็ขอให้พวกเจ้าได้ดังคำมักคำปรารถนาคิดเงินก็ขอให้พวกเจ้าได้เงินคิดทองก็ขอให้พวกเจ้าได้ทองเงินคำกองเหลือล้นให้พวกเจ้าพ้นจากฝูงหมู่โลคาจัตตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลังมั่นยืนมั่นยืนเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สิ สิสิทธิพระพรบวรเว้นวิเศษอันติเลกาเทโช ชายยาตุภาวังชายมังคลังตะโตโลกังสุขังพลังอัมวหาวิวะโหชยามหามงคลวันเน แม่นวันพุธขึ้นสามค่ำเดือนหกพุทธศักราชล่วงแล้วสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วัดสาการเป็นเดือนยามวันดีวันดีทีอามุตตโช กตกใบนี้แม่นตกไม่จันขันหาใบนี้แม่นขันไม่แก้วคุณนางและพ่อแม่ปุ่นแป้งแล้วจึงได้แต่งพระควรละอยู่ ซ้อนลอนใส่ลายมีทั้งฝ่ายผูกแขนแหวนใส่ก้อยปัดหน่อยซอยสังวานมงคลกันนั้นประเสริฐบุญแก้วเกิดนำพาวาสนามาส่งให้รู้ลาบได้สมดังปรารถนาบุเพบุญญาตาสันนิวา ตธรรมโมภาสแผ่ความดี บารมีอยู่ทรงเป็นยอดปงความเพียรใจสะเทียนมาพบพอ นางน้อยนอกันลายานี งามสู่พี่ศีสาสอนเนื้อเกี่ยงอ่อนคุ้มคำมวยผมดำสีสง่าได้นำว่านางสาววันดีสักสายดางามสุภาทรงอยู่หอมได้พบโคสมใจ งามสดใสเพิดแผ่วได้เจ้าบ่าวนำว่ามิสเตอร์แอนดรูเดวิดเป็นคู่แก้วพวกขวัญจบกระบวนทวนที่พวกน้องพี่ปีนดา บุญนำพาวาสนาทรงอยู่บ่ได้มีหัวปูปัญญาได้ภรรยางามคองใส่อ่องตองจันยาบุญนำพาอานันเนกได้พิเศษมงคล ได้อาลา ธา นา พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์งามมงคลคำสอนของพระพุทธเจ้าให้สำเร็จดังคำกล่าวเอาทุกสิ่งอันละทั้งมิสเตอร์แอนดรูเดวิดผู้เป็นเจ้าบ่าวบนจองหนาวนำสู้อีกทั้งยอดพานทู นางสาววันดีสากใสดาเสมอดังราบยศสันละเสริญโศกขอให้ลังเทมาอยู่ทุกเมื่อทุกการทุกวันทุกยามตาบจิรัตเทเทคาลเฮงยาวนา น เสพต่อไปก็ทันแทน มาบัดนี้ทุกฝ่ายมีแต่ความปีดีสีวิเศษป่าโลเพศแห่งมงคลการมงคลงานการสมรสบริกลดประเพณีได้การทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันประเสริฐ บุญแก้วเกิดสมภารจึงได้พากันคนขวยหางอาหารเหลือหลายลากสาภาภาคพร้อมทุกสิ่งอันมีทั้งผู้พันและมักเจ็บเฝ้าวางเหตุดาว มาละหอมห่วงเฮาเข้าต้มกล้วยใบสีมีทั้งไข่หน่วยดีเกียงปอดมีทั้งกากุลาไก่ตัวผู้อกแต่งใส่ตกสวยรวยงามไว้ห้วยเลือดแล้วเหล่ากองแก้วใส่ผ้าควันสาปางอาหารมีลายละหา หา ได้มา ป่ามวนมา แต่งใส่ ผ้า ป่าไว้ ทั้งเสือตั้งแม่นเมื่อยามเดีย มี สีใสบ่เศร้า มาบัดนี้ก็จึงได้ไปอาลา ธนา เอาอาจารย์เจ้าผู้ฉลาดมา นั่งอาจเอื้นซึ่งควรว่าสี ว่าสีสีมือนี้แม่นมือสั่นวันนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอามุตตาโชคปาเศรษฐีโยกพร้อมลักขณาข่อยผู้ตาก็จึงได้มาสู่ข่อยผู้ปูก็จึงได้มาหาตามภาษีภาษาข่อยนี้เป็นผู้เฒ่าสร้างเบาเก่าเส้นควรละว่า มา พาลัน ยา สา เสือนเอาขวัญอ่อนลา ทาลากาน้อยอ่อน อ่อนเสือนเย ซึ่งเอาขวนทอนเท้าให้ไว้ฟ้า เฮา ให้ตา มา หายตา ว่ามาเยอะควรเอ่ยมาเด้อ โอ้ คอยจากเสือนเอาขวนอ่อนหน่อยลาอ่อนตีนแดงเสือนเอาขวนนางแพงให้ดวนมายาสาเสือนเอาทั้งขวัญนา ขวัญตาเขียวกอง กองขวัญเจ้าพัดกาละแม่นภาคบานโอ้ยนั่นแล้วให้ตา มา หายตา ว่ามาเยอะควรเอ่ยมาเด้อ โอ้ ขวัญตกบกก้อยพากันออกขวัญตกหมอกก้อยพากันลุกขวัญตกหู ไก่พากันพ้นขวัญเจ้านี้อย่าได้ไปอยู่ซนในห้วยดอกแก้มปูแก้มป่า ว่ามาเยอะ ย ขวัญผู้เป็นกากนั้นให้เจ้ามาอยู่เว้นไว้ขวัญผู้เป็นวาดและเป็นใดให้เจ้ามาอยู่วันเฮามีทั้งขวัญโพนเท่าเท่าดันน้อยคอยซักไม่ควันเท่าตามหลังมาอยู่จุบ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 ว่าเด้อเด้อขวัญเอ้ยมานำทางเป็นคนทองมาน้ำปองเป็นคนทางมาน้ำทางเส้นกว้างไม่ควายควงน้ำหนาบัดว่าน้ำล้นห่วยขอให้ขวัญพวกเจ้านี่คอยลอยมา บาดว่าน้ำท่วมผู้ท่วมดอยขวัญพวกเจ้านี่เขียไม่เหี่ยว ลมพัดเสียกิ่วเกี้ยว ลมพัดเสียกิ่วเกี้ยวขวานพวกเจ้าหอมให้ ตา มา หายตา มาว่ามาเยอะควรดี มาเด้อ โอ้ ยว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ่ายอ้อมแก้วมงคลบุญคุณดีงามดูอาจผูกควันลาดแขนหลานว่ามาเยอะ ขั้นแม่นผูกเบื้องซ้ายคอยขวัญพวกเจ้านี่มาเยอะขั้นแม่นผูกเบื้องขวาคอยขวัญพวกเจ้านี่โยมาทุกหมู่ทุกองมาทุกตนทุกคนก็ท่านเถิ นว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่ในกาลนี้นี้เมื่อนาพวกเจ้าอย่าด้อยซาเสียสีให้พวกเจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั่นมันในพวกเจ้ามันปานงามเขากวงมันในพวกเจ้ามันปานข้างหมูถอกเทือนมันในพวกเจ้ามันปันเทือนสางโห้งมันในพวกเจ้ามันปันปงสางล้อมันในพวกเจ้ามันปันก้อนหินแดงแข็งไอ้พวกเจ้าแข็งปันก้อนหินลาดสูงเทียมบาดเขาสะเมนใหญ่เพียงตัวขวัญพวกเจ้านี่อย่าได้หักใหญ่เพียงหลักขวัญพวกเจ้านี่อย่าได้กุนอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เก่าเสียสี หายเจ้าสาวคือนางสาววันดีสักไสดา เจ้าบ่าวคือมิสเตอร์แอนดรูเดวิดที่ได้แต่งงานกันในมือนี้มีตั้งแต่อายุวันนังมีสุขังพลัง คอยตั้งเที่ยงมหา ดอมทานจงเจ เดอสา ธุ โอมพุทธังธัมมังสังฆังอุทกังน้ำวันนี้บ่แม่นน้ำธรรมดา พญาแถนปาท่านมาแต่ฝากฟ้าว่าเอามาให้หดคนไต้ลมฟ้าให้ได้ดังคำมักคำปรารถนากูจักสิทธิ์ใส่คนถือกวานกันหนากูจักสิทธิ์ใส่คนถือกยากันกำกะหายกูจักสิทธิ์ใส่คนถือกฟังหนฟังห้อยกะหายกูจักสิทธิ์ใส่คนพองเหลืองเป็นพญาติกูจักสิทธิ์ใส่คนเป็นข้อข้าถึงคิงกะหายสัพพโลกละงับสัพพภัยละงับสัพพเคราะห์ละงับสัพพเข็นละงับโอมพระพุทธังอุทกังกูจักสิทธิ์ใส่คู่แต่งงานคู่แต่งงานกาอยู่ยืนดอมกันเท่าเท่ามีลูกเต้าล้วนแต่ผู้ดีเป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้กูจักสิทธิ์ใส่คนทุกข์ให้ก็เกิดเป็นคนรวยกูจักสิทธิ์ใส่คุ้ยก็เป็นคุ้ยข้าวแก้วกูจักสิทธิ์ใส่ห่านข้าเปิดไม่เล็กก็จักมั่งมีเงินคำกูจักสิทธิ์ใส่ผู้นำก็จักเป็นลักไสของประเทศกูจักสิทธิ์ใส่นักคาเลศก็จักเป็นเมืองหลวงกูจักสิทธิ์ใส่ปวงนักเรียนก็ได้เป็นดีบ่น้อยกูจักสิทธิ์ใส่ข่อยขาข่อยขากะกับเตาเป็นนายกูจักสิทธิ์ใส่ข้าราชการผู้น้อยก็จักเป็นใหญ่เป็นโตกูจักสิทธิ์ใส่พระสังโฆและจัวน้อยก็จักเป็นพระยอดแก้วอมบันแล้วได้บาทพระคาทาวา อุอะมุมะมูลมามหามูลมังสวาหุม สาธุ ผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่ให้เป็นครูเฮี้ยงสองให้ปองดองหักหอมอยู่น้ำพอคุณเฮือนหลายปีเดือนให้เจ้าได้ลูกน้อยได้คอยขาและเงินคำมีผู้นำเงินล้านมีผู้ให้บ้านหลังงามมีหน้าท่ามพันไห้มีหมูหมาเป็ดไก่สั่งมาและง่วงคุ้ยนอนตื่นสวยจะได้เงินล้านออกจากบ้านจะได้มีศัตรูให้มีผู้ซอยสู้ขนหาบมีโศกลาบเนื่องน่องมีข้าวของเต็มอังให้พวกเจ้าได้นางเป็นเศรษฐีสองสามีจงค้นโคให้สองเจ้าอยู่ถาวรย่ำกินนอนอย่าอึดอยากของเหลือหลากโภชนาอาหารมีลูกหลานเต็มเหลือหลาก อย่าอึดอยากแนวใดให้ไปไว้มาคองให้ได้ทองสินธรรมจมมั่มมั่มไหวพระเจ้าให้ได้เป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าทั้งสองให้คล้องโคเยื่นน่านตาบจีรัติการเหิงเย้าน่านก่อข้าเทนสาธุ